รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ลุกัญญา คราเกษียณเวียนบรรจบ 60 ครบ จากงานครู สู่บริหาร ใช้ความรู้ความสามารถ เพื่อราชการ บรรยายงานเลือกตั้ง ทุกครั้งไป เป็นนักแบดมินตันมาแต่ก่อน วิทยากรสี่ท่อนลูกเสือให้ กรรมการกีฬาผู้ว่องไว ผู้บังคับบัญชาลูกเสือได้ดีเด่นเลย ปิยชนคนการศึกษานี้ 100,000 ครูดีต้องเอื้อนเอ่ย พ่อตัวอย่างแห่งชาติขอชมเชย เหรียญสดุดีเผยลูกเสือผู้อาจองค์ โรงเรียนคุณธรรมพระราชทาน สุดยอดผลงานท่านเสริมส่ง สัมพันธ์ชุมชน อย่างซื่อตรง ดำรงความดีด้วยหัวใจ ท่านเกษียณสมศักดิ์ศรีมีคุณค่า ใช้ปัญญาบริหารงานโปร่งใส เป็นที่รัก ของพวกเรา ตลอดไป ร้อยดวงใจ มุทิตา ผอ.อุดม
นายอุดม คชพงษ์ เกิดเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2505 สมรสกับนางกัสนา คชพงษ์ รับราชการครูโรงเรียนวัดราชสัทธาธรรม จบการศึกษาคณะครุศาสตร์ จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เอกภาษาอังกฤษ มีบุตรหนึ่งคน ชื่อ นางสาวการธีรา คชพงษ์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จบการศึกษาระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยลิเวอร์พูล ประเทศอังกฤษ สาขา Data Analysis ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษา ที่โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย จังหวัดลพบุรี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาการแนะแนว คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร จบการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาจิตวิทยา การแนะแนว คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร จบการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ประวัติรับราชการ เริ่มบรรจุรับราชการ เป็นผู้ควบคุมผู้ต้องขังชาย ระดับหนึ่ง เรือนจำพิเศษ กรุงเทพมหานคร กรมราชทัณฑ์ เริ่มบรรจุรับราชการครู โรงเรียนวัดช่องลม เขตยานนาวา เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2531 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 พุทธศักราช 2542 เริ่มเข้าสู่ตำแหน่งผู้บริหาร ตำแหน่งผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนสุเหร่าทางควาย เขตประเวศ พุทธศักราช 2543 ตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการ โรงเรียนอยู่เป็นสุขอนุสรณ์ เขตประเวศ พุทธศักราช 2546 ตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนอำนวยกนกสิริอนุสรณ์ เขตบางนา พุทธศักราช 2551 ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนศรีเอี่ยมอนุสรณ์ เขตบางนา วันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2554 ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสุเหร่าศาลาลอย เขตประเวศ วันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2556 ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนหัวหมาก เขตสวนหลวง วันที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2558 ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสุเหร่าใหม่ เขตสวนหลวง วันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2562 ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมนาคนาวาอุปถัมภ์ เขตสวนหลวง รวมอายุราชการ 35 ปี ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โครงการโรงเรียนส่งเสริมคุณธรรม ได้รับรางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น สายผู้บริหาร จากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ รับพระราชทานเหรียญลูกเสือสดุดี ชั้นที่ 1 ได้รับรางวัลปิยชนคนการศึกษา จากสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพ ครู และบุคลากรทางการศึกษา กรุงเทพมหานคร สกสค ได้รับรางวัล100,000ครูดี จากคุรุสภา และได้รับรางวัลพ่อตัวอย่างแห่งชาติ
สวัสดีค่ะ สวัสดีผอ.อุดมนะคะ 60 ปีแล้วผอ.จะได้เกษียณพักผ่อนแล้ว ขอให้ผอ.มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ค่ะเกษียณอายุราชการไปแล้ว แต่สิ่งดีๆก็ยังจารึกไว้นะคะท่านผอ.ขา
ก็ขอให้ผอ.อุดม คชพงษ์นะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ลพบุรีอย่างมีความสุขครับว่างๆจะนัดกันไปเยี่ยมท่านผอ.ที่ลพบุรีครับ
ด้วยรักและคิดถึงค่ะ
ถึงผอ.อุดมค่ะ พวกเราสายชั้นม.1 สวัสดีค่ะ พวกเรามีความยินดีกับผอ.ที่จะได้รับการเกษียณอายุราชการในวันที่ 30 กันยายนนี้ ขอให้ผอ.หายเหนื่อยและมีความสุข ตลอดระยะเวลาที่ทำงานร่วมกันผอ.ได้ ให้คำแนะนำดีๆ ทั้งในด้านการทำงานและการดำเนินชีวิต พวกเราสัญญาว่าจะนำไปปรับใช้ค่ะ พวกเรารักและเคารพผอ.นะคะ
สวัสดีค่ะ พวกเราสายชั้นม.2 ขอแสดงความยินดีเนื่องในโอกาสที่ท่านผอ.เกษียณอายุราชการในปีนี้ ขอให้ท่านเกษียณสุขสำราญเบิกบานใจ สุดท้ายนี้พวกเราขอมอบคำว่า สุขสันต์วันเกษียณ
แม้ผูกพันแค่ไหนใจต้องจากเพราะเวลาจำพรากนั้นมาถึงแม้จะห่วงอาลัยใจคะนึง แม้จะซึ้ง ต้องยอมนิ่งทิ้งคำลา สวัสดีครับ กระผมคุณครูไกรทองกล้าแข็งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษโรงเรียนมัธยมนาคนาวาอุปถัมภ์ ขอเป็นตัวแทน คณะครูในระดับสายชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 กล่าวความรู้สึก ที่มีต่อท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนมัธยมนาคนาวาอุปถัมภ์คือท่านผอ.อุดมคชพงษ์ในโอกาส วันเกษียณอายุราชการ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่ท่าน ได้ย่างก้าวเข้ามา ในวันแรกในสถานศึกษาแห่งนี้ นะครับผมจับความรู้สึกได้ว่าท่านใช้หลักการบริหารงานโดยใช้ ความเมตตา ความเป็นกันเอง และ ท่านได้ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ในสิ่งนี้เอง ทำให้ จิตใจผมมีความรู้สึก รับรู้ ถึงความเมตตาของท่านจึงเกิดความสบายใจขึ้น มีความผ่อนคลายและรู้สึกซาบซึ้งในคุณค่าของการให้เกียรตินั้นเป็นอย่างยิ่ง ในโอกาสของการเกษียณอายุ ราชการ ของท่าน คณะครูในระดับสายชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ขอแสดงความยินดี กับท่าน และจะขอรำลึกถึงคุณงามความดีของท่านที่ได้ ปฏิบัติหน้าที่ราชการจนครบ 60 ปี และสุดท้ายนี้ สิ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือ คุณงามความดีและความรู้สึก ที่ดี ที่มีไว้ต่อกัน ตลอดไปครับ สุขสันต์ วันเกษียณครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา
สายชั้นม .4
ค่ะวันนี้ก็ ขอส่งมอบความรู้สึกดีๆนะคะ ไปยังท่านผอ.นะคะ เนื่องในวันเกษียณอายุราชการนะคะ ผ่านทางคุณครูนพเก้าค่ะ
ในนามตัวแทนของสายชั้นม .4 นะครับ ก็มีความรู้สึกภูมิใจและดีใจที่ได้ร่วมงานกับท่านผู้อำนวยการท่านผอ.นะครับ แล้วก็ทำให้เราประจักษ์ได้ว่าโลกธรรม 8 มีอยู่จริง ซึ่งท่านผู้อำนวยการได้เอาหลัก ของพรหมวิหาร 4 อิทธิบาท 4 สังฆวัตถุ 4 มาใช้ในการบริหารทำให้เรามีความรักและเมตตา แล้วก็เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับ และสุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้อำนวยการมีสุขภาพที่แข็งแรง และมีความสุขตลอดไปครับ
สุขสันต์วันเกษียณ
ส
วัสดีครับ
เนื่องในโอกาสเกษียณอายุราชการ
ผอ.อุดม คชพงศ์
สายชั้นม .5
ขอให้ผอ.
มีความสุขมากๆนะคะ
เกษียณสำราญ
ม.6 จ๋า ม.6 พร้อม สวัสดีค่ะ พวกเราสายชั้นม.6 สุขสันต์วันเกษียณนะคะผอ.มีความสุขมากๆนะคะ เมาคี พร้อม เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์คาเชคานคาเชคานลบนั้นมันออกมาให้หมดลบนั้นมันออกมาให้หมดมันขาวัวมันขาควาย
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับผอ.เข้าสู่วัยเกษียณอย่างเป็นทางการด้วยความยินดีค่ะ
ก็ต้องขอขอบพระคุณผอ.นะคะที่ท่านได้ทุ่มเทเสียสละทั้งแรงกายแรงใจร่วมมือกับคณะครูในโรงเรียนนะคะในการพัฒนาการศึกษาของกรุงเทพมหานครด้วยคุณธรรม ขอบคุณมากค่ะ
ก็ นับเป็นหนึ่งในไม่กี่ผอ.นะครับ ที่มีคุณสมบัติที่เปี่ยมพร้อม ปกครองอย่างมีคุณธรรมมีความซื่อสัตย์สุจริตลูกน้องรักนะครับ สุดท้ายของชีวิตราชการนะครับที่จะมาถึงอีกไม่กี่วันนี้ก็ขอให้ผอ.เนี่ยใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับได้ใช้ชีวิต อย่างอิสระเสรีในสิ่งที่ผอ.อยากจะทำขอให้มีความสุขมากๆนะครับ พวกเรารักผอ.นะครับ
สวัสดีครับผม นายอุดม คชพงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมนาคนาวาอุปถัมภ์นะครับผมได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนนี้เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2562 นะครับถึงปัจจุบันนี้ก็ 4 ปีกับ 5 เดือน นะในห่วงที่ บริหารงานอยู่ที่โรงเรียนนี้นะครับรู้สึกประทับใจ นะครับแล้วก็ดีใจมากนะมีความสุขมากในการทำงานเพราะว่าคณะครูนะบุคลากรของโรงเรียน นะรวมทั้งกรรมการสถานศึกษาเครือข่ายผู้ปกครองและชุมชนให้ความร่วมมือให้การสนับสนุนการ ดำเนินงานบริหารงานการจัดการศึกษาเป็นอย่างดีนะครับส่งผลให้เด็กๆของเรานะครับประสบความสำเร็จในการเรียน นะครับได้รับรางวัลต่างๆมากมายโรงเรียนก็มีชื่อเสียงนะครับของกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ การดำเนินการกิจกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าโรงเรียนจะดำเนินการด้านใดอะไรต่างๆเราขอความร่วมมือกับชุมชนกับครูกับผู้ปกครองนะครับก็ได้รับการเสนอแนะนะครับเป็นอย่างดีนะครับส่งผลให้โรงเรียนบริหารงานไปได้ราบรื่นสุดท้ายนี้ผมจะเกษียณอายุราชการ ในวันที่ 30 กันยายนนี้นะครับก็ขอขอบคุณ คณะครูทุกท่านขอขอบคุณคณะกรรมการสถานศึกษาและเครือข่ายผู้ปกครองและชุมชนที่ช่วยกันพัฒนาโรงเรียนช่วยกัน จัดการศึกษาของโรงเรียนไปด้วยดีนะครับขอขอบคุณทุกท่านครับ
ผมสีดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุแต่ทางเป็นห้อยเกวียนอาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนละพันจนปัจจุบัน60,000 กว่า สอนศิษย์ให้หูการศึกษาหลังจบปริญญา จากวิไล ครู ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการเป็นครูรุ่นเก่ารุ่นตั้งบ้านเอาการเอางานบ่ติดรู้ สิ้นเดือนกันยาต้องโบกมือลาจากอาชีพครู อยู่บ้านซื่อๆได้ บ่บูนอชีวิตครูไว้ เกษียณลาละเดอคำว่าที่เชออาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มี ครูรุ่นลายครามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มา เป็นครู ลาละเดอคำว่าที่เชออาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายครามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลีที่มาเป็นครู บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายครามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มา เป็นครู